ใส่หลายๆชั้นก็ดี วันนี้อยู่กุฏิ12 องศา
ค่ะ
อยู่ที่นู่นเท่าไหร่ไม่รู้ หนาวเจี๊ยบเมื่อเช้า
เสียงดังแล้วค่ะ
ดังแล้ว ใกล้ๆคอก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เด็กหญิงบุษบาคำไสยจักร ไสยจักร เด็กหญิงบุตราคำอายุ13 ปี ชื่อเล่นบ่มีติ บุษราคำ บุษบาคำเอ้ย บุษบาคำ ปูให้บุญเด้อลูกเด้อ อธิษฐานไหม
ไม่ค่ะ
บุษบาคำ ปูให้บุญเด้อลูกเด้อ นอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นอบน้อมพุทธธรรมสงฆ์ด้วยอานุภาพนี้จงบันดาลบุญที่บารมีจงบันดาลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยทำมา ให้แก่เด็กหญิงบุษบาคำไสยจักร ชาวลาว ให้บุญช่วยเหลือ ให้หนูได้สมปรารถนา ให้มีความสุขให้ประสบความเจริญได้ลูกเด้อ ให้บุญหลายๆเด้อนางหลาเด้อ บุษบาคำปูให้บุญนางหลาหลายๆเด้อ อธิษฐานถึงบุญนี่บ่อยๆย่ำขับขันเรียนหนังสือยากย่ำเล่นกีฬาบ่ชนะย่ำวุ่นวายในจิตในใจ ให้คิดถึงบุญนี่ให้ซอยเหลือ ให้เทวดาทั้งหลายซอยเหลือให้บุญนี่ถึงเทวดาประจำหลาเด้อ ทุกคนด้วย ให้บุญรักษาคุ้มครองลูกหลานบ้างและอบรมเขาให้เขาใช้บุญเป็น เมื่อเราไม่อยู่เขาจะได้ใช้เป็นอย่างปลอดภัยหากเราให้อย่างเดียวเขาไม่รู้จักให้เขาไม่รู้จักแก้เขาไม่รู้จักรักษาด้วยบุญเราจากไปเขาจะแย่มากๆจำไว้ เอาบุญเด้อนางลาบุษบาคำ อ้าวว่ามา
คำถามจากคุณสุภกร สาสูงเนินค่ะ ขออนุญาตถามค่ะ มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างคะ กับผู้ที่เคยซื้อสิทธิ์ขายเสียงค่ะ
ก็ ขออภัยต่อ คนในประเทศทุกหมู่เหล่าทั้ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระเจ้าแผ่นดินพระราชวงศ์ ขออภัยมหาอมาตย์ทั้งปวงคือนายกคือคนในประเทศไทยข้าราชการทั้งหมด คือชาวไทยทั้งหมด ที่จริงใหญ่ๆก็คือมีพระสงฆ์และพระมหากษัตริย์ขออภัย ในสองกลุ่มนี้และประกอบด้วยคำว่าและขอขมาถึงท่านและบริวารอย่างเช่น ขอขมาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ บริวารพระราชวงศ์ทั้งปวงและพระสงฆ์นิกรอย่างนี้เราจะไปไล่ข้าราชการทั้งหมดไม่ไหวฮะ นานแล้ว และขอขมาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อขอพระราชอภัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์ และบรรพบุรุษบรรพกษัตริย์ทั้งปวง แล้วเราก็จะเบาขึ้น ขออภัยต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และผู้ถือพระรัตนตรัยทั้งปวง ผู้ใดเคยรับเงินและขายเสียงซื้อเสียงให้แก้อย่างนี้เด้อเบาขึ้นแน่แต่ถ้าไม่ได้ถือตามนี้ ก็ ไปตามนั้นแหละ มีอะไรอีกไหม
หมดแล้วค่ะ
แล้ว บุญเด้อบึ่งใช่ไหม
คนถามใช่ไหมคะค่ะ
เอาบุญเด้อนางน้อยลืมตัวให้บุญสุดท้ายก่อนแม่ เอาบุญเด้อบุษบาข้ามปูให้บุญเด้อลูกเด้อ ใส่บ่อยๆก็ดีเท่านั้นละบุญไม่ยากหรอกใส่บ่อยๆก็